สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน หลังจากคลิปที่แล้วหญิงมอได้นำเสนอสรรพคุณและประโยชน์ของผักชนิดหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าผักเฮือดนะคะสำหรับคลิปนี้หญิงมอจะนำยอดอ่อนของผักเฮือดมายำใส่หมูสับกินกันค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็นำยอดอ่อนของผักเฮือดไปล้างให้สะอาดก่อน แล้วจึงนำไปนึ่งให้สุกค่ะ เมื่อผักเฮือดที่เรานำไปนึ่งสุกแล้ว จึงนำมาซอยค่ะสำหรับเครื่องปรุงนั้นก็จะมีพริกแห้ง ข่า ตะไคร้ กระเทียม เม็ดผักชี และปลาร้าสับค่ะ หญิงมอจะนำส่วนผสมทุกอย่างไปโขลกรวมกันก่อนนะคะ เมื่อเราโขลกน้ำพริกทุกอย่างเตรียมเรียบร้อยแล้ว ผักก็ซอยแล้ว เราจึงนำน้ำพริกลงไปผัดให้หอม จากนั้นจึงนำหมูสับผัดลงไปพร้อมกับน้ำพริกค่ะ เมื่อน้ำพริกกับหมูสับเข้ากันดีแล้วจึงปิดไฟ แล้วใส่ผักที่เราซอยไว้ค่ะ เราจะคนให้ผักกับน้ำพริกเข้ากัน จากนั้นจึงตักใส่จานเสิร์ฟได้ค่ะยำผักเฮือดใส่หมูสับนี้ เราจะทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ นี่คือหน้าตาของยำผักเฮือดใส่หมูสับค่ะ เราจะโรยหน้าด้วยผักชีซอยนะคะ และเครื่องเคียงที่สำคัญสำหรับยำผักเฮือดก็คือกระเทียมดิบค่ะ เพื่อนๆมาทานยำผักเฮือดใส่หมูสับด้วยกันค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ ไม่มากก็น้อยนะคะ หากเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ